สวัสดีครับ พามาดูทีมงานของบุญรอดดั้มทีมครับ อีซูซุ ตัวนี้ Rocky ครับ โอ้อย่างเร็วครับดู มาอีกคันแล้วครับ นี่ก็เป็น Rocky เหมือนกัน มาแบบสีแบบนี้เลย อันนี้ผมส่องแบบผ่าน ต้นนี้ครับที่มันเป็นพุ่มอะ ชะอมครับชะอม กว่าจะนึกได้รถโผล่มาฝั่งนี้แล้วครับ นี่อัดมาแบบพูนๆครับ ถ้าใครสนใจ ถมที่ครับ รถขุด แถวแถวโซน บ้านกรวดครับก็ติดต่อที่ เสียสาได้ครับเนี่ยทีมงานบุญรอดดั้มทีมครับ นี่ก็ผมก็ติดตามนะครับมาตั้ง นมนานแล้วครับ 4-5 ปีแล้ว ตอนนี้ก็มี ช่อง YouTube แล้วครับ ก็ลองเข้าไปดูครับทั้ง Facebook ครับ บุญรอดดั้มทีมเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวดูรถดั้มแล้วก็ดู รถไถต่อนะ รถดั้มนานๆจะมาทีครับนะ เมื่อกี้ก็นอกรอบไปแล้ว นี่ครับ จริงๆนี่ก็น่าจะ ถมที่นี่นานแล้วนะครับ ผมไม่ได้แวะเวียนมานะตั้งแต่ รับรถมาใหม่ๆก็มาจัดเลยครับนะรถแทรกเตอร์ครับประเดิมเลย นี่ครับ Rocky ครับอีซูครับผม นี่มาอีกแล้วครับ โอ้ทีมงานนี้ อีซูซุนะครับ3คันแล้วเนี่ย Isuzu Rocky ครับทั้ง3คันเลย ผมเห็นฮีโน่คันหนึ่งแล้วก็มีตัว ฮีโน่ครับ เมกาอีกคันครับนะ นี่ครับ Rocky ครับ ดูหมวกสวยๆเลย ดูเพลินๆครับ กับ6ล้อดั้ม งานถมที่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็แน่นอนครับต้องมีรถดันดิน รถดันดินก็จะใช้ รถไถครับนะหรือว่าแทรกเตอร์นั่นเอง อันนี้ผมอยู่ห่างพอสมควรนะครับใช้เลนส์ซูมครับ ดูกระบอกดำครับนี่ สีแดงเลยครับ ดูลักษณะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่ตันนะ กระบอกสีแดงครับโช้คสีแดง ไฮดรอลิกครับเหมือนโช้คเลย ไม่แน่ใจว่าเที่ยวสุดท้ายหรือเปล่าครับเมื่อกี้ เห็นเท่าแก่คุยครับบอกว่าเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งครับ อะไรครับอีซูซุครับร็อกกี้ หลังจากรอรถดั้มอีกคันก็มาดูแทรกเตอร์ต่อครับ นะของใหม่อะไรก็แจ่มครับดูครับ นี่มาแล้วครับร็อกกี้ นี่รถหลายปีแล้วครับ โอ้ยังใช้ทนใช้ดีเหมือนเดิม เหมาะเจาะจริงๆครับ บางพุ่มไม้เลย อันนี้ก็บอก ไฮดรอลิกครับชุดดำสีดำเมื่อกี้สีแดง
เสาเหล็กเสา เออ จ้า อ๋อเพราะว่าพี่จะซับพ่อกอง
มาดูแบบใกล้ๆครับ นี่ผมห่าง 13 เมตรนะเนี่ย โอ้ผู้หญิงขับครับเนี่ย นี่ผมห่างครับ แต่เลนเนี่ยเลนเสียดายมันเป็นเลนซูมครับ นี่คือถอยแบบสุดๆแล้วครับเนี่ย นี่ครับตัวนี้เป็น ฮีโน่นะครับ เมกานี่ สมอเงินสวยๆครับดูแต่ง
ไม่ใส่อุปกรณ์ก็ทำก็ได้ก็ค่อยแบบนี้
มาดู รถดันดินต่อครับ นี่ตัวนี้ 62 แรงครับตัวใหม่ล่าสุดเลย M6240SUH ครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้พิเศษเลยอยู่ที่ เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับเนี่ยสามารถ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับนี่คล่องตัวครับดู นี่ครับฮีโน่ครับ คลาสสิกครับ สีครีมเทาๆมาแล้ว น่าจะครบทุกคันแล้ว นำมาฝากครับผม ยังวนเวียนอยู่แถวแถว บ้านกรวดเหมือนเดิมครับไม่ได้ไปไหนเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ นะถ้าสมาชิกท่านใดสนใจ สนับสนุนครับ ก็เข้าไปกดที่ ปุ่มสมาชิกหรือว่าปุ่มจอยนะครับนะเพียงเดือนละ35 บาทครับ นะเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง chanawan นะครับ สามารถ ร่วมสนับสนุนได้ครับ มาแล้วครับอีกคันหนึ่ง นี่ก็อีซูซุครับร็อกกี้เหมือนกันสีขาว ขาวมุกเลย รอบสุดท้ายครับก่อนกลับครับ นี่ร็อกกี้ โอ้ทีมงานนี้ร็อกกี้นี่ 3-4 คัน เดี๋ยวลาไปพร้อมกับคันนี้เลยนะครับ โอ้ดำใกล้ๆเท่าแก่เลย นี่เท่าแก่มาคุมเองครับเมื่อกี้ผมก็ไปคุยด้วย บอกว่าว่างๆเดี๋ยวให้ไปดูที่หลังบ้านนะครับ มันมีสระหรือว่าบ่อเก่าอยู่ จะให้ ขุดนะครับทอยดิน นะ เดี๋ยววันหลังครับ จะถ่ายคลิปมาให้ดูครับเดี๋ยวให้ไปประเมินก่อนว่าเข้าได้ไหมอยู่ด้านหลังมีต้นไม้เยอะครับ มีทั้งกอไผ่ด้วย มันต้อง เอาต้นไม้นะครับออกถึงจะเข้าไปได้ครับ เดี๋ยวให้ เสียสาเข้าไปดูอีกทีนึง โอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ